สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคน กับอ้ายชายและก็น้องหมาลาเต้ค่ะ นี่เลยค่ะ เบิ่งพุ้นนะ โอ้โห วันนี้ได้กินของอร่อยแต่เช้าเลย
ไม่ได้ ให้ป้อน
กินเองไม่ได้ ต้องให้พ่อป้อนใช่ไหมนี่ ลาเต้ เฮ้ย ค่ะทุกคน มื้อนี้เนี่ยตอนเช้านะคะเนาะ ในวันหยุดนะคะ พุ้นนะ พ่อเพิ่นป้อนอาหารเม็ดค่ะทุกคน เอาไอ้โจ๊กให้กินบ่กินค่ะ
กินอยู่หน่อย
กินนิดเดียวนึงนะคะเนาะ <laughs> น้องหมาก็สิคือคนเนี่ยเนาะค่ะเนาะ กินอีหยังแบบว่าไอ้ซ้ำๆกันเพิ่นก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องกินอีหยังหลากหลายนะคะ พุ้นนะ โอ้โห เสียงยำกรอบๆเลยเนาะ เสียงยำกรอบๆเลย
อิ่มยัง พ่อไปแล้วนะ
นี่นะคะ ทุกคน เอาโจ๊กใส่จานให้เพิ่น เพิ่นบ่กินนะคะ เบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นนะ มาเบิ่งแม่โกโก้บัดนี้
ให้โออีกนะ
โอ้โห โกโก้ โกโก้ชอบกินอย่างนี้เหรอลูก หึ เอาอาหารให้กินไม่กิน เวลาเอาอาหารมาให้กินก็ไม่กิน
ให้โอก่อน ให้โอมาเยี่ยม
มีเพื่อนมาเยี่ยมด้วย ชื่ออะไรนะ ชื่อเจ้าลีโอเหรอ นะคะ ทุกคน ในตอนเช้านะคะ นานๆ ไม่ต้องไปไล่เขาลูก โอ้ยเนาะ ไปสามตัวเหรอ โอ้ย ค่ะทุกคน โอ้ย เจ้าลีโอค่ะทุกคนนี่ ไปเล่นน้ำไสบูนี่ โอ้ย ตัวอ้วนคักค่ะ มึงเลยค่ะ
มันเป็นรุ่นพี่เต้นะ รุ่นเดียวไอ้โก้ มานี่ มานี่ ไป ไป โอ้ ไป ไป
อ้าว
มันจะไปกินของ เดี๋ยวเขาก็มางับคอมัน กินหมดยังอ่ะ
อ่ะ กินเลยลูกเร็ว
อันนี้กิน กินลูกอ่ะ
เอาให้ลูกกิน โอ้โห ลีโอ ลีโอ แบบอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลย ก็ให้ลูกกิน เออ
เอ้ย กินแล้ว อันนั้นของเต้มัน อย่าไปทำ อย่าไปกินของเขา ของหนูอยู่นี่ นี่ด้วย เห็นไหม หกนะ
มันอ้วนคักค่ะทุกคน เจ้าลีโอ ตอนแรกเพิ่นบ่ได้ไปไสนะคะเนาะ อาจารย์บอกว่าบ่ให้เพิ่นไปไส ย้านเพิ่นกัดไก่จังซี้นะคะทุกคน กับน้องหมาสามตัวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ออกไปไส บัดนี้เพิ่นเลยอ้วนท้วนคักค่ะบัดนี้ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินเนาะ น้องหมาก็ได้ บัดนี้เจ้าสองตัวนั้นจ่อยลง จ่อยลงค่ะทุกคน บ่ค่อยกินข้าวนะคะ อร่อยไหมลีโอ กินเยอะๆ นะลูก
ฝรั่งแคะ
ฮะ
ฝรั่งแคะมันไม่โต
หมดแล้ว
พอแล้ว กินแค่นั้นแหละ อย่าเข้าไปกินของเต้นะ เข้าใจไหม ฮะ เข้าใจไหม
มันไปกัดไก่เพิ่นบ่อ้าย
บ่
ไก่คือฮ้องเลือเลิงอยู่
หมูหรือไก่มันเนาะ ไปกินไป มันไม่กินแล้ว หิวมัน ไปฉี่ซะแล้วพี่ ไป มันเห็นมีของเหลือ มันไปกิน เสร็จลีโอหมด กินโจ๊ก ไม่กิน ไป เราไปเลาะกัน
ไปเลาะไหนคะ
ไปอ่างเก็บน้ำดอกกราย
โอ้โห ใส่เสื้อเท่จังเลย ใส่เสื้ออะไรเนี่ย
เสื้อซื้อจากนั่นแหละ
เฮ้ย โอเคค่ะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มาทักทายค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย